สวัสดีค่ะทุกทุกท่านก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยสำหรับรายการของเรานะคะก็จะเป็นรายการที่มีการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนเนี่ยค่ะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างจะได้เตรียมตัวรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและนอกจากจะมีการพยากรณ์ในดวงชะตาของแต่ละท่านแล้วเนี่ยก็ยังมีการวิเคราะห์ตัวเลขด้วยนะคะเอามาจากสถิติหลักการคำนวณทางโหราศาสตร์แล้วทางรายการนะสิ่งใดที่ผิดกฎหมายทางเราไม่สนับสนุนค่ะก่อนที่จะมาฟังคำพยากรณ์ค่ะขอกำลังใจกับทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์ให้อาจารย์รักษ์สักนิดหนึ่งนะคะจะได้เป็นกำลังใจเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของท่านในแต่ละวันเป็นอย่างไรบ้างเราจะเริ่มกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องเด่นๆเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะรวมถึงการลงทุนต่างๆที่เรียกว่าจะตักตวงกำลีกำไรเข้ากระเป๋าคุณได้อย่างดีเลยทีเดียวเตือนกันสักนิดหนึ่งในการลงทุนแต่ละอย่างเนี่ยขอให้คุณมีความชำนาญนะต้องมีพื้นฐานก่อนอย่ายืมจมูกใครมาหายใจไม่นั้นมันจะเกิดความเสียหายได้เรื่องของการเงินค่ะกระแสของการเงินเนี่ยเรียกว่าไหลคล่องอยู่พอสมควรเลยทีเดียวก็เรียกว่าการเงินการทองตอนนี้ไม่ขาดมือแหละส่วนการงานที่ทำอยู่เนี่ยก็ยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็ยังได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างอย่างดีด้วยเช่นกันเรื่องของโชคลาภค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีเกณฑ์ของการมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงเพียงแต่ว่ามันเป็นโชคลาภที่เป็นก้อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ได้มากมายอะไรนักเรื่องของความรักนะคะเป็นช่วงที่จะต้องมีการใส่ใจมีการดูแลกันให้มากเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันขาดการดูแลการใส่ใจกันขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการห่างเหินกันได้สำหรับคนที่เป็นโสดอยู่นะคุณมีโอกาสที่จะไปชื่นชมไปติดอกติดใจคนรอบข้างได้นะคะแต่ว่าต้องบอกนะว่ามันยังเป็นความรักที่ยังไม่เสถียรเราจะมาดูตัวเลขมงคลดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะตัวเลขมงคลของคุณคือเลขเจ็ดเลขสี่แล้วก็เลขเก้านะคะนี่เป็นเลขมงคลของเราส่วนในเรื่องของขุมทรัพย์ค่ะไม่ได้อยู่ไหนไกลนะขุมทรัพย์ก็จะอยู่กับเลขบัตรประชาชนนั่นแหละค่ะดูนะคะว่าในเลขบัตรประชาชนของเราเนี่ยมีตัวเลขอะไรซ้ำๆกันบ้างหยิบตัวนั้นขึ้นมาใครก็ตามที่มีโอกาสไปไหว้พระไปทำบุญตามวัดตามวาต่างๆเนี่ยไปจุดธูปเสี่ยงทายแล้วคุณจะได้ตัวเลขตรงนั้นมาด้วยเช่นกันสำหรับเรื่องของการเสริมดวงค่ะถ้าวิถีชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆเนี่ยให้เราอ่ะออกมาอาบแสงแดดอันนี้จะช่วยทำให้พลังงานของชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะคะจะมีความกระปรี้กระเปร่าแต่หากท่านใดก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกินมีเรื่องวุ่นเข้ามาอยู่ตลอดเวลาให้ไปทำบุญด้วยน้ำดื่มค่ะนะหรืออาจจะไปบริจาคค่าน้ำก็ได้แล้วเครื่องประดับช่วงนี้นะเน้นเครื่องประดับที่เป็นสีเขียว นะคะหรือเครื่องเงิน ตรงนี้จะทำให้เรามีลาภผลค่ะ แล้วในวันเสี่ยงโชคงดใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีฟ้าช่วงนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำการสักการะบูชาเพื่อขอโชคลาภก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะหลวงพ่อเปิ่นแล้วก็พระราหู ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยเสี่ยงโชคกับเพศหญิงให้อยู่ในวัด โดยเฉพาะวัดที่มีชื่อเสียงในจังหวัดอยุธยา แต่ถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณจังหวัดที่ใกล้กันนะคะ ก็อาจจะใส่บาตรแล้วก็ระลึกถึงได้ด้วยเช่นกัน เรื่องเด่นของคนที่เกิดวันจันทร์ไพ่โภคาเนี่ยนะมันจะบ่งบอกถึงในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าคุณจะมีแผนที่จะซื้อจะขาย หรืออาจจะเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะมีการเดินเรื่องนะคะในเรื่องของในหน้าค้าที่ดินอะไรก็แล้วแต่ช่วงเนี้ยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของการงานให้ระมัดระวังจะเกิดความเสียหายมันจะเกิดจากการที่เราฝากงานให้คนอื่นทำแทนมันอาจจะมีความผิดพลาดจนเกิดทำให้เป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานและเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่เป็นงานชิ้นสำคัญเนี่ยทำด้วยตัวเองจะดีที่สุด การเงินช่วงนี้นะคะอาจจะตึงมือสักนิดหนึ่งแต่คุณก็ยังโชคดีตรงที่ว่าการเงินมันมีการอุปถัมภ์รวมถึงถ้าคุณเป็นคนชอบเสี่ยงโชค เงินจากการเสี่ยงโชคเนี่ยจะเข้ามาช่วยให้คุณเนี่ยพอที่จะประคับประคองในเรื่องของสถานการณ์การเงินต่างๆได้อย่างดีด้วยเช่นกัน เรื่องของความรักค่ะเป็นช่วงที่ความรักสดใสแต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีกิ๊กซ่อนไว้มีความลับที่ปิดบังไว้อยู่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะมันมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยขึ้นมาได้คนโสดเนี่ยทับใจสักนิดหนึ่งเพราะความรักที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นรักแบบผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไปเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นความรักที่ปราศจากความมั่นคงนั่นเองทีนี้เราจะมาต่อกันค่ะในเรื่องของตัวเลขมงคลกันตัวเลขมงคลของคุณคือเลขเก้าเลขสองแล้วก็เลขสี่เป็นเลขมงคลนะและขุมทรัพย์ของคุณค่ะจะอยู่กับเลขบ้านเลขของโฉนดใครที่ชอบทำบุญโดยเฉพาะเออในช่วงที่ใกล้ๆวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะเวลาไปทำบุญไหว้พระเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะคะขอให้จุดเลขประทัดสักนิดหนึ่งเลขของประทัดเนี่ยก็จะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณด้วยเช่นกันการเสริมดวงช่วงนี้ค่ะโดยนิสัยของดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นนิสัยของความมีจิตอาสาเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ขอให้มีจิตอาสาในเรื่องของการช่วยเหลืองานส่วนรวมโดยความเต็มใจนะเพราะตรงนี้จะส่งผลให้ดวงของเราเนี่ยดีนะคะแล้วก็รุ่งได้ด้วยเช่นกันส่วนเครื่องประดับค่ะเพื่อจะเป็นแม่เหล็กในเรื่องของการดึงดูดเงินทองให้เรานะช่วงนี้ให้สวมใส่ไข่มุกหรือเพชรนะคะหรืออาจจะเป็นพลอยสีขาวก็ได้แล้วคนที่เกิดวันจันทร์ในวันเสี่ยงโชคเนี่ยเครื่องแต่งกายสีแดง งดเลยค่ะนะห้ามใส่เด็ดขาดนะคะตัวนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สกัดกั้นในเรื่องของโชคลาภแล้วก็สิ่งที่เป็นมงคลต่างๆเข้ามาหาเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีพระศรีวลีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะแล้วก็องค์พระแม่รัศมีนั่นเองเคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะให้เสี่ยงโชคกับคนสูงอายุนะคะโดยเฉพาะเพศชายเขาจะเป็นคนหนึ่งที่นำโชคลาภให้กับเราแล้วเวลาเราจะซื้อเนี่ยดูค่ะว่าแผงนั้นน่ะอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็ได้หรืออยู่ในปั๊มน้ำมันก็ได้ ไพ่กรรมะขึ้นใบแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องที่เด่นจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของหน้าที่การงานมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าการปรับเปลี่ยนการยกย้ายในครั้งนี้มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเก่ารวมถึงการที่เราอาจจะได้พบช่องทางในการลงทุนนะคะซึ่งสามารถทำเม็ดเงินเข้ากระเป๋าให้เราได้อย่างงามเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่มีความคิดจะปรับเปลี่ยนหรือใครว่างงานอยู่ก็อาจจะมีการไปสมัครงานอันนี้ก็มีโอกาสที่จะรับข่าวดีด้วยเช่นกันการเงินนะคะเรียกว่าคล่องไม้คล่องมือดีจริงอยู่นะคะแต่มันก็มาด้วยภาระในเรื่องของการใช้จ่ายตามมาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเก็บออมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณวาดหวังไว้แล้วนอกจากการเงินที่มีเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยเช่นกันถึงแม้จะไม่มากนักนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เรื่องของความรักค่ะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้อาจจะมีความขุ่นใจดีกว่ากับคนของเราเนี่ยนะคะซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะมีเสน่ห์อยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคนของเรานะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆใจร่มๆสักนิดหนึ่งและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีเลยค่ะสำหรับดวงคนโสดความรักเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหานะคะนะวิ่งเข้ามาตลอดเลยแต่ที่จะเจอคนที่จริงจังจริงใจกับเราเนี่ยก็ยังหายากอยู่สักนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาแค่ขำๆพอดีกว่าเนาะ ส่วนในเรื่องของตัวเลขมงคลจะเป็นเลขศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขห้านะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขมงคลของคุณนะขุมทรัพย์ของคุณนะคะใครก็แล้วแต่ที่ไปร่วมงานพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานไหว้ครูงานทำบุญบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราไปร่วมงานตรงนี้นั่นแหละคือขุมทรัพย์ของคุณอาจจะไปดูในน้ำมนต์ก็ได้อีกอันหนึ่งก็ยังอยู่กับผู้ปฏิบัติธรรมการเสริมดวงค่ะขอให้มีจิตใจที่อ่อนโยนแล้วก็มีความเมตตากับคนที่ด้อยกว่าเราอาจจะใช้วิธีทำทานให้กับขอทานก็ได้หรือเห็นสัตว์ต่างๆเนี่ยนะคะเราอาจจะซื้อลูกชิ้นซื้อขนมอะไรให้เขากินก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเสริมดวงคุณได้อย่างดีเลยแล้วเครื่องประดับอะค่ะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์หรืออาจจะเป็นพลอยเพทายหรือพลอยที่เป็นสีชมพูก็ได้นิลค่ะอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนที่เกิดวันอังคารวันที่เราจะเสี่ยงโชคขอให้งดใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีขาวเพราะว่าจะเป็นสีที่สกัดในเรื่องของการเงินของคุณนั่นเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะช่วงนี้ให้เป็นปู่ศรีสุโธองค์พระปิยมหาราชแล้วก็หลวงพ่อปากแดงเวลาเราจะเสี่ยงโชคเคล็ดลับเนี่ยนะคะให้เราซื้อกับผู้สูงอายุแล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ในวัดที่อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เรื่องเด่นนะคะของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่โสดอยู่ มีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่ หรือหากใครก็แล้วแต่ที่เพิ่งจะเลิกรากันไป ก็มีโอกาสที่รักเก่าจะกลับมา มาคืนดีกันนะคะ มาเข้าอกเข้าใจกันมาเริ่มต้นกันใหม่ ถือว่าเป็นเรื่องเด่นอยู่พอสมควร ส่วนในเรื่องของการงานต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มีการเข้าใจผิดกันได้นะคะ แล้วก็มันจะทำให้เกิดการผิดใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ช้าลงสักนิดนึงค่อยๆคิดนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดนะคะ เรื่องงานเนี่ยนอกจากจะผิดใจกับเพื่อนแล้วเนี่ยหากท่านใดมีความคิดที่จะลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ขอให้ชะลอไว้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ถึงช่วงที่มันจะได้กำไรกำไรนะ ส่วนการเงินที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่ากระแสการเงินมันเข้ามาแหละแต่มันเป็นในเรื่องของการเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา เพราะฉะนั้นเงินน่ะมันเดินดีมันหมุนดี แต่มันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยข่าวข่าวในเรื่องเงินอยู่ จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะ โชคลาภอะค่ะ มีมาให้เห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แล้วก็ถึงได้โชคลาภมาเนาะ มีเหตุให้ต้องจ่ายไปด้วยเช่นกันทีนี้ในตัวเลขมงคลดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยตัวเลขมงคลของคุณนะคะจะเป็นเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขแปดนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขมงคลนะทีนี้ขุมทรัพย์อะค่ะจะอยู่กับเด็กหรือคนท้องแล้วนอกจากเด็กและคนท้องด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่น้ำตาเทียนด้วยการเสริมดวงถ้าคิดจะเสริมดวงให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับความตายไม่ว่าจะเป็นการซื้อโลงศพการสร้างเมรุหรืออาจจะช่วยงานศพต่างๆตรงนี้ถือว่าเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีแล้วช่วงนี้นะคะเครื่องประดับนำโชคเนี่ยก็ขอให้เป็นหินไหมทองคริสตัลเป็นนิลแล้วการแต่งกายหลีกเลี่ยงการใช้สีเหลืองโดยเฉพาะสีเหลืองแก่ๆสีส้มสีแสดพวกเนี้ยงดการใช้เด็ดขาดเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้นะก็จะมีพระศิวลีหลวงพ่อสมหวังแล้วก็พระพิฆเนศค่ะเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับคนพิการนะคะไม่ว่าจะเป็นการพิการด้านสายตาแขนขาอะไรก็แล้วแต่นะคะคนพิการเนี่ยเป็นคนที่ให้โชคคุณแล้วก็แผงนะคะให้อยู่ที่ใกล้กับโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคลินิกก็ได้แล้วถ้าจะให้ดีที่สุดอยากให้คุณสวดพระบทพระคาถาเงินล้านค่ะก่อนที่เราจะซื้อนะคะ ดวงของวันพฤหัสบดีเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะเรียกว่ามันจะมีเข้ามาอย่างฟลุกๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของการเสี่ยงโชคแล้วการลงทุนในสกุลเงินหรือเหรียญต่างๆเนี่ยนะคะเรียกว่าเห็นเนี่ยค่อนข้างชัดเลยแล้วเรื่องของการงานต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่าเรื่องของการงานเนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่จะไปขัดแข้งขัดขากับเพื่อนร่วมงานนะคะอย่างที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้ อยากให้โฟกัสหรือเน้นในเรื่องของงานตัวเองเป็นหลักก่อน เพราะบางทีเนี่ยไอ้ความที่เราเป็นคนที่จิตใจดีเนี่ยยื่นมือไปช่วยเหลืองานเพื่อนร่วมงานเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะมองเป็นการก้าวก่ายแทรกแซงก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่ง การเงินค่ะคล่องมือนะหรือหากว่าใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาในเรื่องการเงินอยู่จะไปหยิบยืมเงินของใครนะคะหรือจะไปติดต่อขอเครดิตขอสินเชื่อเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับได้อย่างดีเลยทีเดียวความรักเนี่ยต้องให้ระมัดระวังนะมันจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงมันก็เลยจะทำให้เกิดในเรื่องของความหึงหวงกันได้คุณต้องหนักแน่นนะถ้าคุณไม่หนักแน่นเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาหนักๆเข้ามันมีการบานปลายจนถึงขั้นทาเลิกทาหย่ากันได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนคนโสดต้องระมัดระวังนะการที่เราจะเข้าไปถูกใจไปประทับใจกับคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของเรียกว่าความรักของคุณน่ะเป็นเส้นขนานนะคะที่ไม่มีวันจะลงตัวได้เลยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งเราจะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขมงคลของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นเลขสองเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะคะอันนี้เป็นตัวเลขมงคลนะแล้วขุมทรัพย์ค่ะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยห้าช่วงนี้นะคะได้ไปเช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะลองดูเลขโค้ดหรือลองดูที่ใบเสร็จรับเงินด้วยค่ะอันนั้นก็จะเป็นเป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกันแล้วก็ยังอยู่ที่ธูปเสี่ยงทายแต่ว่าเวลาจุดธูปเสี่ยงทายเนี่ยคุณจะต้องตั้งจิตให้ดีนะตั้งจิตให้ดีขอในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยเอาละค่ะเราจะมาดูนะคะว่าวิธีการเสริมดวงของคนที่เกิดพฤหัสบดีเนี่ยช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะหาเวลาไปให้อาหารปลานะคะหรืออาจจะเป็นโปรยอาหารให้อาหารนกก็ได้เครื่องประดับที่จะใช้นะคะขอให้เน้นในเรื่องของเครื่องประดับที่เป็นทองคำหรืออาจจะใช้เครื่องประดับสีทองแทนก็ได้แล้วก็หยกเรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับคุณเลยทีเดียวการแต่งกายนะงดใช้สีดำหรือสีม่วงก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นเทพทันใจหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็พญาครุฑใครที่บูชาอยู่โดยเฉพาะพญาครุฑเนี่ยอย่าลืมนะคะนำน้ำดื่มนะไปสักการะบูชาท่านด้วยนะคะแล้วก็ขอพรกับท่านด้วยเคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อเลขกับผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำแล้วแผงเนี่ยให้อยู่ใกล้กับร้านขายทองหรือร้านขายเครื่องประดับก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเนี่ยก็ให้ทำบุญทับทานกับเด็กหรือคนท้องก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะสิ่งที่อาจารย์รักษณ์จับมาเนี่ยมันเป็นในเรื่องของไพ่ลาภะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะเรียกว่ามันเข้ามาเหมือนกับส้มหล่นนะคะยิ่งหากใครก็แล้วแต่ที่เกิดวันศุกร์แล้วชอบในเรื่องของการทำบุญสุนทานนะคะมันจะยิ่งเห็นผลได้เร็วขึ้นเลยทีเดียวสิ่งหนึ่งระมัดระวังสักนิดหนึ่งมันเป็นอีกวันหนึ่งนะที่มีโอกาสในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีโรคประจำตัวอยู่ดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งหรืออย่าเข้าไปใกล้คนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยมันอาจจะทำให้เราเจ็บป่วยตามได้ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องงานค่ะ มันเป็นในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยไพ่ทาสานนี่คือความเหนื่อยนะกับการที่จะต้องเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นนั้นงานที่ท้าทายงานตัวใหม่ที่เราทำเนี่ยมันต้องลงทุนลงแรงอยู่พอสมควรมันต้องใช้ความทุ่มเทแต่บอกนิดนึงค่ะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ยเรียกว่ามีความก้าวหน้าเรื่องของความรักนะคะนะการเงินดีโชคลาภดีนะแต่ความรักค่ะมันจะมีปัญหาการประปรายอยู่ตลอดเวลาเลยมันจะมีการขัดแย้งขัดคอนอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วมันไม่ใช่เรื่องอะไรนะมันเป็นเรื่องเก่าๆซ้ำๆซากๆเดิมๆเลยค่ะมันน่าเบื่อนะแล้วก็เรื่องเหล่านี้บอกได้เลยค่ะว่ามันไม่พ้นในเรื่องของหึงหวงเพราะฉะนั้นดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะหาเวลามีเวลาให้แฟนมากกว่าปกติสักนิดหนึ่งสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะคลี่คลายความรักก็จะได้กลับมาสดใสเหมือนเดิมคนโสดค่ะเรื่องของความรักอะพักไว้ก่อนอาจารย์รักษณ์อยากให้คุณเน้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภเราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลกันว่าเลขมงคลของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นเลขศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขห้าอันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะคุมทรัพย์ค่ะอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีโทรศัพท์หลายเบอร์หลายเครื่องดูสิคะว่าเครื่องไหนที่เราใช้บ่อยๆให้เน้นไปที่เครื่องนั้นแล้วก็การเสี่ยงทายต่างๆนะเวลาไปไหว้พระเนี่ยการเสี่ยงทายต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเสี่ยงเซียมซีอย่างเดียวนะของวันศุกร์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการล้วงไข่ล้วงไหนะคะอันนี้ก็ไปอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะการเสริมดวงตรงนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าให้มีจิตเมตตากับคนพิการคนยากไร้นะนะคะเพราะฉะนั้นการทำทานให้กับขอทานหรือคนยากไร้คนพิการต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าส่งเสริมบุญตัวของคุณเองเนี่ยได้อย่างดีเลยเครื่องประดับนำโชคค่ะนะคะจะเป็นเครื่องประดับสีทองหรือนิลล้อมเพชรค่ะนะคะหรือเออเราอาจจะใช้เข็มกลัดนะหรืออาจจะเป็นแหวนก็ได้ติดตัวไว้นะคะคนเกิดวันศุกร์งดการแต่งตัวด้วยสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลทองนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าสกัดกั้นเรื่องของโชคลาภเข้าหาเรานั่นเองส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำการสักการะบูชาค่ะก็จะมีพระแม่ธรณีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะแล้วก็หลวงพ่อเปิดที่ทุกท่านสามารถขอพรกับพระองค์ท่านได้ทีนี้วันเสี่ยงโชคนะคะเคล็ดลับมีนิดหนึ่งให้ซื้อเลขกับผู้หญิงพิการหรือแผงที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่นะที่นำโชคให้กับคนที่เกิดวันศุกร์คนที่เกิดวันเสาร์นะคะมันจะเด่นในเรื่องของการศึกษาหรือการต่อยอดในความรู้รวมถึงการต่อยอดขยับขยายในธุรกิจต่างๆที่เป็นของคุณที่คุณทำมาอยู่ด้วยนะคะเป็นโอกาสดีอะค่ะที่เราจะเรียกเม็ดเงินเข้ากระเป๋าอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะการลงทุนหรือการที่จะทำกิจการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะคะถือว่าทำได้ส่วนในเรื่องของการงานไอ้งานที่ทำอยู่งานประจำมันมีความล่าช้า เกิดขึ้นนะคะ มันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนกันก็คือว่าในเรื่องของเอกสาร ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานด้านเอกสารนะคะ หรือการป้อนข้อมูลในคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะ เพราะมันมีโอกาสที่จะตกหล่นเสียหายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูแลให้ละเอียดละออรอบคอบ การเงินของคุณนะคะนะเป็นช่วงที่สถานการณ์การเงินเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นอน เพราะฉะนั้นควรที่จะเผื่อเหลือเผื่อขาดไปสักนิดหนึ่ง ถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตึงมือมากเกินไป แล้วก็เป็นดวงวันหนึ่งทีเดียวล่ะ มันจะมีในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยง ให้เข้ามาชื่นอกชื่นใจ เรียกว่าถึงแม้สถานการณ์การเงินไม่ดี แต่มันก็มีตัวชดเชยให้เนาะ เรื่องของความรักค่ะ ความรักช่วงนี้อาจจะมีการขัดแย้งกันเล็กๆน้อยๆ มีการพูดคุยในเรื่องของการสร้างฐานะให้มั่นคงมากขึ้น เพราะฉะนั้นการพูดคุยตรงนี้มันอาจจะมีความเห็นต่าง มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดการปะทะคารมกันบ้าง คนโสดค่ะ ปลื้มใคร แสดงความรู้สึกออกไปเล็กๆ ต้องจีบ ต้องตื้อ จึงจะสำเร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นความรักของคนโสดเนาะ สำหรับในเรื่องของตัวเลขมงคลค่ะ ตัวเลขมงคลก็เป็นเลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขหก แล้วขุมทรัพย์เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่กุมารทอง หรือสัตว์มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพญาเต่าเรือนก็ดีนะคะ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองก็ดี อันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ให้คุณนะคะ รวมถึงแม่นางไม้นางตะเคียนด้วยนะคะ เลขประทัด อันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ให้คุณ เพราะนั้นวันเสาร์เนี่ยเรียกว่าขุมทรัพย์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะนั้นคุณเลือกเอาได้เลย สำหรับในเรื่องของการเสริมดวงค่ะ ช่วงนี้นะเจอคนแก่ที่เป็นขอทานที่ไหน เจอคนพิการที่ไหนนะคะ ทำทานกับเขาตามกำลังของตัวเองนะคะ จะเป็นเหรียญห้าบาท สิบบาทเนี่ย ทำทานไปเถอะค่ะ แล้วเครื่องประดับนำโชคของเราก็จะเป็นเครื่องเงินนะคะ เป็นพลอยไพลิน หรือเป็นพลอยที่เป็นสีน้ำเงินก็ได้ กังหันหมุนค่ะจะเป็นแหวนกังหันหรือจี้กังหันก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้การเงินเราหมุนเวียนได้คล่องมือขึ้น ช่วงนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ งดแต่งกายด้วยผ้าที่เป็นชุดลูกไม้นะคะ หรือเสื้อผ้าที่เป็นสีเขียวนะ อันนี้ต้องงดสักนิดหนึ่ง เพราะว่าใส่เข้าไปก็สกัดกั้นในเรื่องของการเงิน สกัดกั้นในเรื่องของความก้าวหน้าให้กับตัวท่านเอง แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำการสักการะบูชาค่ะ เจ้าพ่อเสือ ไอ้ไข่น้องส้มฉุนนะคะ แล้วก็พระราหูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำวันเสาร์อยู่นะคะ ณ ช่วงนี้นะ ทีนี้เวลาจะจะซื้อขอให้ซื้อกับคนที่อายุน้อยหรือคนท้อง อันนี้ก็จะเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่านำโชคลาภให้กับเรา ส่วนแผงเนี่ยให้อยู่ใกล้วัดที่ติดกับแม่น้ำลำคลอง แล้วก่อนที่จะซื้อนะคะ เดินไปให้อาหารปลาสักนิดหนึ่ง แล้วกลับมาซื้อนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงในเรื่องของตัวเลขทักษากัน ตัวเลขของทักษะเนี่ย แต่ที่ถูกใจที่ถูกใจแล้วก็ชอบนะ อาจารย์รักษณ์จะชอบเลขเจ็ดกับเลขเก้าค่ะนะคะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะเอาไปจับคู่กันนะคะ นะคะมาถึงช่วงของท้ายรายการ ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขนะคะในรอบ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปแล้วนะคะ รายการรักษ์เลขเด็ดก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการรักษ์เลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วย วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและโชคดี สวัสดีค่ะ